ตอนนี้เรา
ขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจสมาทานปีมยังพันเตวิสุงวิ
สัมพุทธัสสะ
นามิ
ตติยัมปิธัมยามิ
ปานาตังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมา ตุสังกปาจันโทปน
อย่างดีนะคะ จากวิทยาลัยเทคนิคท่านเรียนให้ทราบว่า
แม่ไม่ใช่เพียงแค่ฟื้นฟูอนุรักษ์นะคะภูมิปัญญา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
ตัสสะภะคะวะโต อะระ
มาสัมพุทธัสสะ
หัง
คัจฉามิ
ตติยัมปิยัมปิธัมมังสรณัง เวระมณี
จุลทัศน์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีตำรวจ ประกาศรัฐวิชมในพระบุญญาบารมี แนวทางปัญหาด้วยวิธีสมัครขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย